อ๋อครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวนครับผม ตีสองครึ่งครับผมเตรียมตัว ออกเดินทางไปเมืองกาญผมไปศรีสวัสดิ์ครับรอบนี้ ไป เดี๋ยวเก็บของเดินทางเลยครับเดี๋ยวไปเจอกันทีน่าจะตรง ตรงแพ แพแพแพ แพข้ามน้ำข้ามเขื่อนนะครับ ข้ามเขื่อนศรีนครินทร์ตรงข้ามไป ข้ามไปศรีสวัสดิ์ตรงนู้นอะไปเดี๋ยวไปดู เจอกันอีกทีตรงนู้นครับผมไปเตรียมของก่อน เดี๋ยวไปดูตรงนู้นหน่อยก่อน มามาเดี๋ยวไปนู้นแหละ อ่ะครับถึงป่าแล้วสรุปเปลี่ยนมาเป็นไร่พระอาทิตย์ครับผม มันเหมือนประมาณว่า คนแห่หนีไปหมดครับผมทิ้งไปหมด น่าจะมีเรือๆเพราะว่าฝนมันตกด้วย มันต้องมี ต้องมีเหลือมา เมื่อกี้ผมมา ตอนลงรถปุ๊บผมมาเข้าห้องน้ำผมปวดท้อง <laughs> ผมนั่งปุ๊บผมเปิดไฟโทรศัพท์ปุ๊บเจอเลย พาไปดูน่าจะมีเลือดหลงอยู่มั้ง เพราะที่มันผมเห็นมันเป็นเม็ดลอย แต่เห็ดแก่ละ นี่ เนี่ยเห็ด ได้มาห้าหกเม็ด นี่นี่เลย โคนนี่เลย นี่ไง นี่ แอบนี่ นี่ ลอยอยู่ นี่ นี่ครับเม็ดลอย เม็ดลอย เดี๋ยวมัน เน็ตแก่เนาะ ขึ้นมันหมูไม่ใหญ่ น่าจะเป็นแบบเห็ดเห็ดหลงครับผม เห็ดหลงที่เขาคุยคุยกัน เห็ดชุดเก่าแล้วมันหลง ว่าเขาทิ้งเห็ดไปหมดแล้วตรงนี้ โอ้โห เขี่ยแตก ไหนครับพานเพลิน ไหน ไหน
ไม่ค่อยดีวะ
ไหน
ยุงวะ
อ๋อยุง
กอยอบอ
เห็ดโอ้
นี่
ได้เยอะแล้วเป็นกำแล้ว
ลอย
นายพานเพลินครับดูเห็ดหน่อยครับ
เข้าคล้องมาแล้ว
เขาคล้องไปแล้วคล้องหมานด้วยเดี๋ยวเอากอยอกก่อน
เหรอ
นี่ครับ
โอ้โหเฮีย
เก็บใส่เก็บใส่ครับ
เรื่องอลังเรื่องอลัง เขียวทิ้งไม่ดังกบกับกบกับเลยเหรอ
นี่เหมือนขี้จ่อย
โอ้ว่าเสียเลยอะ
อืมไปดีฝ่า
โอ้ไม่ใจด้วย
ไปแล้วอ่ะ นี่ครับ
ลอยใช่ปะ
เห็ดอ่อนอ่อน อ่อนจริงหรือเปล่าไม่รู้มันแค่ขาวเฉยๆ
อ๋อ
อยากรู้ก็บี้ดู อือหืออุ้ยอ่อนอยู่ครับอันนี้อ่อนอยู่
ไม่อ่อน
น่าจะขึ้นที่หลัง เนี่ยอยู่ตามรอยที่เขาคุยไว้อะ
ไป
อุ้ยนู่นไงเห็ดรอยแก แกงักเลยอันนี้ โดนแดดเผาดำไปแล้ว นี่เก็บพิซซ่าเอางี้เหรอ เห็นแล้วท้อแท้
อืมคุยกันไว้
ไม่ก็ดูตรงนี้ก่อนไงสัก ครึ่งชั่วโมง ถ้ามันไม่ดีค่อยย้าย ผมว่าตรงนู้นก็น่าจะแบบนี้แหละ
เนี่ยวนนะ
ที่เราไปหาที่ว่าข่าวลูกนั้นอะ มันก็น่าจะโดนคุยแรกหมดแล้วนะ นี่ครับเจอเห็ด เห็ดเผาะฝ้ายครับผมดินแตกๆนี่ นี่ดินแตก เป็นเห็ดเผาะฝ้ายครับผม นี่โดนทีแล้วเลยนิ่มแป้เลยครับ เต็มเลย หลายเม็ดนี่ ใหญ่ๆอย่างเงี้ย นี่ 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 ไป ลูบขนออกก็ได้มั้ง
เข้าไปลึก
นะฮะเก็บแยกเอาครับ เนี่ยหลายเม็ดเลยเป็นสิบเม็ดเลย เห็ดเผาะฝ้าย หรือเห็ดขน ดินแตกอยู่ตรงนี้ นี่ครับ รอย รอยที่สามสี่เมตร มันเป็นเห็ดขี้ซากครับผมมันก็จะเจอแบบนี้ ไม่เจอเป็นหมู่ละ ไป นี่ครับ ฝั่งนี้พอได้ซ้ำขี้ซากหน่อยอุ้ย พอได้เหลือเยอะหน่อยครับ นี่ นี่ รอย นี่รอย นี่รอย นี่ครับ เนี่ยน่าจะอยู่บริเวณเบื้องนี่แหละ เนี่ยไล่หาคุยขี้ซากกันดีฟ่า หมูใหม่คงจะ ได้เจอยากครับผม หาคุยขี้ซากเอางี้แหละ นี่ยังเป็นเห็ดอ่อนอยู่ อ่อนจริงหรือเปล่าไม่รู้ครับไม่ได้บี้เลย พอได้คุย พอได้คุยหา อ่ะครับเดี๋ยวขอไล่คุยหาเห็ดก่อน นี่ครับพอได้มาสักหน่อยแล้วครับ เห็ดมันไม่ค่อยมีหมู่ใหญ่ๆมันจะมีเห็ดขี้ซากนี่หาคุยตาม รางน้ำผมเห็ด มันจะไหลมา อยู่กับ ตามทางน้ำนี่ครับ น่าจะไหลมาข้างบน คุยดูตาม นี้แหละ ว่าน้ำมันแรง ก็พัดมา เปิดกล้องมาเจอเห็ดสักเม็ด เป็นอย่างนี้นะครับ อืมลอยเนี่ย ใช้มือก็จะเสียวตะขาบหน่อย ไปเดี๋ยวไล่คุยอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเผื่อย้ายที่แล้วไปเจอที่สวยๆก็ น่าจะได้ถ่ายอยู่ นี่ครับ ย้ายมาฝั่งที่ผม เข้าห้องน้ำเมื่อเช้า น่าจะเห็ดดีกว่า เจอทีมต้องโอ้โห นี่ครับ เจอทีมต้องเจอแบบนี้ เห็ด เห็ดแก่แล้ว แต่ยัง ขาวอยู่ ดินฟูดีตรงนี้ ดินมันฟูดีครับผมตรงนี้ กองเลย นี่ครับ เปลี่ยนที่แล้วครับมาเข้าเดิมที่มาอาทิตย์ที่แล้ว ว่าที่เจอไว้เม็ดเล็กๆน่าจะเหลือมั้งละมั้ง ไปเดี๋ยวลองขึ้นไปดูข้างบน น่าจะเหลือครับผม ครับ นี่ครับผม เจอเห็ดลอยแล้ว นี่เห็ดลอย แต่มีรอยคนคุย มีรอยคนคุยครับผม วู้ มาแล้วมาแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไปเดี๋ยวไปหาดูสายเห็ดก่อน คุยเก่านี่ว่า นี่ครับเห็ดลอย ลอยเขาคุยไว้ครับผม รอยเขาคุยไว้แสดงว่าออกไปหมดแล้ว ที่ว่าเจอเจอเม็ดเล็กๆไว้ ก็น่าจะโดนคุยไปหมดแล้วไป นี่ครับเห็ด เม็ดยังใหญ่ น่าจะมีนะ ใหญ่ๆโอ้นี่ นี่แหละ นี่ เห็ดอ่อนครับผมอันนี้ ไล่ดูคุยกัน เก็บเห็ดลอยเว้ย
ฝั่งนู้นดิอ่ะ
จำไม่ได้เหรอที่เรามา จำไม่ได้เหรอที่เรามาสลักหน้าสลักหลังอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้แหละผมสลักหน้าสลักหลังกับเอก
อย่ามาอย่ามางูเยอะ
นี่ นี่อย่างเงี้ย เม็ดอย่างเงี้ย เป็นกำ เบาะนี้ แก่แล้วครับนี่
ใหญ่ขนาดไหน
ฮะ นี่ เนี่ยเม็ดขนาดเนี้ย เม็ดใหญ่แต่แก่แล้วแก่งักเลย อืม เต็มเลย มาเดี๋ยวไล่คุย ไล่คุยกันก่อน นี่ครับเก็บขี้ซากครับผมที่ว่า รอบที่แล้วคุยเป็นเม็ดเล็ก รอบที่แล้วได้เม็ดเล็กเยอะจัดเลยครับ ช่วง แต่ก็ไม่ได้มาเป็นอาทิตย์แล้ว น่าจะมีคนคุยต่อ แต่มันก็ต้องมีหลงแหละ ก็น่าหลงแหละครับ <laughs> ได้มาเนี่ย ลอยๆอย่างนี้ แต่เห็นมันแก่แล้วแหละ ไปเดี๋ยวไปดูตรงที่มันเป็น นี่ เห็ดลอยระเบิด นี่ ยังไม่ใช่ น่าจะไม่ต้องคุยเยอะ ดูแค่เห็ดเม็ดลอย แล้วเก็บเอา มีอะไรตรงนั้นน่ะเพื่อน มีเหรอ เจอเหรอ ลอยใช่ไหมล่ะ ลอยใช่ไหม อืมนั่นเห็ดมันลอยหมดแล้ว เห็ดมันลอยหมดแล้ว เม็ดใหญ่ เก็บเอาเห็ดลอย ไปครับไล่เก็บเห็ดลอยก่อน ลอย ใครคุยไว้ให้ เดินทิ้งคาดเลย นี่ครับ ใช่เก็บตามที่ซ่าเก้าเลย เยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะ มองดีๆมีรางวัล ไปเดี๋ยวไล่เก็บเห็ดก่อนครับ นี่ครับ ดินแตก นี่ ดินแตก ตรงไหนวะเห็นดินแล้วๆนี่ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ใช่ครับผม ดินแล้วๆนี่อีก หมดแล้วยังดินแล้วๆ เห็นไหม เห็นดินละลายอยู่ทางไหนอีกนะ แถวนี้แหละ แล้วแล้ว เจอแบบนี้อีกสักสองสามเบาะก็โอเคแล้ว นี่ นี่เม็ดหนึ่ง โอ้ เต็มกำ นี่ ไปเดี๋ยวไล่คุย นี่ครับสรุปผลงาน ก็
เฮ้ยของลุงไม่ได้ออกเลย
อยู่ไหนอะ
นี่ไม่
นี่ครับสรุปผลงานอีกสองคนไม่เอามาโชว์ครับผมเจ็ดอู้อีกสองคนนั้นสองโลกว่านั่นแหละ <laughs> ตรงนี้ครับผม
เหลืออีกหกคนนะ
ไอ้นั่นขายสามร้อยห้าสิบเลย
อ่ะ เออเลยหกคนเดี๋ยว
เราจะเอาที่ไหนใส่ที่กลับไปเขาไม่ขน
ไปดูอีกทีครับ อ่ะโอเคครับถ้าชอบลืมกดไลค์กด
ได้ลงเลย
subscribe ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ